สวัสดีค่ะ จากร้านทีเจตลาดไท เกษตรยนต์นะคะ วันนี้นะคะมากันถึงเรื่องตัวงานเครื่องร่อนถ่านอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้า request รอบนี้เป็นงานตะแกรงกลมค่ะ เป็นงานตะแกรงกลมเป็นตัวเครื่องนะคะ เป็นตัวเครื่อง2ชั้นนะคะ2ชั้นถาดนะคะ แบบปล่อยท้องทิ้งนะคะ รอบก่อนมีข้อปัญหากับลูกค้านะคะ เรื่องชั้นถาดนะคะ ชั้นถาดเวลาถาดนะคะ เรานับเป็นชั้นตามรูปร่างของถาดเลย เพียงแต่ว่า ชั้น1ชั้น2ก็ตามนี้นะคะ มี1ชั้น2ชั้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัว2ชั้นถาดแบบปล่อยท้องทิ้งนะคะ หรือแม้จะมีตัวถาดเต็มเราก็จะเรียกว่า2ชั้นถาดชั้นล่างถาดเต็มนะคะ ชั้นข้างบนตะแกรงประมาณนี้นะคะ แต่ตัวนี้นะคะก็เป็นตัว2ชั้นถาดนะคะ แบบปล่อยท้องทิ้งนะคะ อันนี้ทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะคะ2ชั้นก็จะเป็นลักษณะถาดปากออกซ้ายขวานะคะ หรือตามลูกค้าแจ้งได้นะคะ วันนี้นะคะหน้างานลูกค้ามีความต้องการให้ใส่เป็นตะแกรงตัวงานรูกลมนะคะ ตัวชั้นล่างรูกลมนะคะ10 มิลนะคะ แล้วก็ตัวชั้นบนนะคะ เป็นตัวตะแกรง1นิ้วนะคะ หรือ25 มิลนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปช่วยพี่ช่างนะคะ ใส่ถาดกันค่ะ ใส่ตะแกรงในถาดกันค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นตะแกรงรูกลมนะคะ อันนี้ท่านลูกค้าเลือกมาค่ะ ตะแกรงรูกลมทั้ง2ชั้น ถามว่าไปร่อนอะไรไปร่อนถ่านนะคะ ก่อนหน้านี้ท่านร่อนเป็น ตะแกรงโยกก็ใช้ตัวตะแกรงรูกลมนี้เหมือนกัน แล้วมีความว่าเข้าใจว่าชอบนะคะ ชอบตัวนี้ ก็เลือกเป็นตะแกรงตัวนี้มา ไม่ว่าลูกค้าต้องการตะแกรงใดๆนะคะ แจ้งได้นะคะ แจ้งได้ จัดหาให้ได้นะคะ ในทุกรูตะแกรงค่ะ เดี๋ยวไปใส่ตะแกรงกันค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่บัสก็กำลังไล่ยิงตะแกรงนะคะ ส่วนของตัวงานชั้นล่างอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นตะแกรงแผ่นก็จะยิงง่ายหน่อยนะคะ ก็จะใช้ตัวสกรูนะคะ สกรูปีกหรือสกรูหมวกนะคะ ที่ยิง ไล่ยิงไปเรื่อยๆเต็มแผ่นนะคะ ก็จะเป็นตัวชั้นที่1นะคะ ชั้นล่างหรือชั้นล่างนะคะ ตัวนี้ตะแกรงลูกค้าแจ้งมาเป็นตัว 8 ถึง 10 มิล 10 มิลนะคะ ตัวนี้เป็น 10 มิล เกรดของงานคัดถ่านตัวไซส์เล็กตั้งแต่ 6 มิลถึง 10 มิลมันก็จะใกล้เคียงกันนะคะ เป็นเศษ เล็กๆใกล้เคียงกันค่ะ ตัวนี้เป็นตัวงานปล่อยท้องทิ้งที่เราแจ้งไปนะคะ ตัวด้านล่างก็งานก็จะตก ที่เป็นเศษผงเศษฝุ่นนะคะ ก็จะตกลงที่ชั้นล่างนะคะ ที่พื้นนะคะ อันนี้ต้องไปหาตัวผ้าใบผ้ายางนะคะ หรือใดๆนะคะ มารองรับนะคะ ตอนนี้ก็ยิงถึงตะแกรงชั้นบนแล้วนะคะ เป็นตัวอันนี้นะคะ ลูกค้าก็แจ้งมาเป็นตัวรูงานนะคะ ที่ 25 มิลนะคะ หรือ 1 นิ้วนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ใส่ตะแกรงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพอตะแกรงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินเครื่องนะคะ เทสก่อนส่งกันค่ะ ตัวชุดงานรุ่นบิ๊กนะคะ ตัวตะแกรงเต็มแผ่น ความกว้างของแผ่นตะแกรงอยู่ที่ 120 นะคะ คูณ 240 นะคะ ตัวนี้เดินงานมอเตอร์มิซู1แรงนะคะ อย่างที่เราแจ้งไปนะคะ ว่ามอเตอร์มิซู1แรงใช้ได้นะคะ ตัวมอเตอร์1แรงนี้นะคะ ก็มันทำหน้าที่ตัวชักเพลาเพื่อเขย่านะคะ โหลดงานไม่ได้โหลดงานอะไรนะคะ ก็1แรงสามารถใช้ได้ค่ะ ตะแกรงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินไฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา ไป test ก่อนการนำส่งนะคะ กันอีกรอบนึงค่ะ ตัวนี้วันนี้นะคะ ลูกค้ารับเองนะคะ ก็ นัดรับ พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวท่านลูกค้ารับเอง เป็นตัวงานรุ่นบิ๊กค่ะ ตะแกรงเต็มแผ่น เรา switch off นะคะ แล้วก็เปิดเครื่องนะคะ test ก่อนการนำส่งนะคะ ตัวนี้ที่แจ้งไปนะคะ ตัวโครงเครื่องรุ่นงานชุดบิ๊กนะคะ ก็จะเป็นงานตะแกรงเต็มแผ่นนะคะ กว้าง 120 เซนนะคะ ยาว 2 เมตร 40 นะคะ ตัวนี้งานก็จะไหลเร็วหน่อยนะคะ เพราะเป็นตะแกรงชุดงานตัวรูกลมแบบแผ่นตะแกรงแผ่นเรียบนะคะ เจาะรูนะคะ ก็ส่วนงานตะแกรงนี้ลูกค้าเลือกได้นะคะ สามารถ request มาได้นะคะ ว่าต้องการใช้ตะแกรงอะไรลักษณะไหนนะคะ ตัวการของงานรูคัสหรือเกรดคัสกี่ชั้นนะคะ แจ้งได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้มาเพิ่มเติมในส่วนของงานตะแกรงกันนะคะ แล้วก็ อาจจะดูเรื่องของรอบ อันนี้เราจะตั้งรอบไปแบบพอดีพอดีให้ลูกค้านะคะ ก็ใส่งานได้เรื่อยๆนะคะ ตัว งานวันนี้ที่ตะแกรงตัวรูกลมค่ะ ทั้งสองชั้นค่ะ จากร้านที่ตลาดไทยเกษตรยนต์ขอบคุณค่ะ ตัวนี้มีพี่ลูกค้าถามมานะคะ ว่าตัวรถกระบะ ตอนเดียวใส่ได้ไหมคะนะคะ ตัวเดียวใส่ได้นะคะ แต่ค่อนข้างอันตรายอยู่ปกติก็เราใส่รถกระบะตอนเดียวแบบมีคอกนะคะ ตัวที่เป็นรถ แคปนี่คือจะใส่ไม่ได้เลยนะคะ กระบะแคป4ประตูนี่จะใส่ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันความยาวอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ4เมตรนะคะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณเมตร45หรือเมตร50นะคะ แล้วก็แต่มันมีปัญหาเรื่องของความยาวนี่แหละค่ะ ช่วงยาวมันจะมีเรื่องของความ balance น้ำหนักอยู่ มันค่อนข้างจะอันตรายหากว่าเราใช้รถขนส่งตัวธรรมดาไปนะคะ หรือเป็นตัวกระบะค่ะ มันจะค่อนข้างจะยื่นเยอะ แต่ถ้าเป็นตัวกระบะคอกนะคะ มันจะมีส่วนงานที่ เป็นตัว ข้อของกระบะค่ะ มันจะเชื่อมแล้วก็รับแบกได้นะคะ ถ้ารถมารับก็ควรจะเป็นรถกระบะมีคอกค่ะ ตัวงานรุ่นบิ๊กค่ะ วันนี้ชุดงานนะคะ ปรับพื้นที่นะคะ ขยับพื้นที่ก็จะเดินเงียบๆนิ่งๆแบบนี้นะคะ สามารถทำ ในตัวอาคารได้นะคะ ไม่เสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านนะคะ จะเดินงานในลักษณะนี้ค่ะ มอเตอร์1แรงก็ทำงานอยู่ที่ประมาณ3ชั่วโมงนะคะ พักเบรก20นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ เครื่องพักคนพักนะคะ รันงานต่อเนื่องยาวๆได้อยู่ที่ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็พักค่ะ